มาแล้วนะครับสำหรับ Navara Pro 4X คันนี้นะครับ รถทดลองขับสภาพใหม่ไมล์น้อยนะครับ รับส่วนลดไปเลยนะครับ 250,000 บาทกันเลยนะครับ สำหรับ Navara Pro 4X คันนี้นะครับ ที่โจแนะนำก่อนหน้านี้นะครับ เป็นรถทดลองขับนะครับหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น Cross Eye LED 4 ดวงนะครับ พร้อมกับเรดาร์เตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับ พร้อมกับไฟหน้าที่เป็น Daytime นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ไฟหน้านาวาร่านะครับ ถือว่าสว่างมากๆนะครับ ล้อแม็กจากโรงงาน 17 นิ้วนะครับ พร้อมคิ้วซุ้มล้อขนาดเล็ก แล้วก็คาดด้วยสีส้มเพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ความสวยงามนะครับ ยางเป็นยางโยโกฮาม่าด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างเป็นไฟแบบ LED แล้วก็กล้อง 360 องศามองภาพรอบคันนะครับ แล้วก็มีระบบเตือนจุดอับสายตาให้ด้วยนะครับราวหลังคามีมาให้บันไดข้างมีมาให้นะครับ ดูด้านท้ายนะครับ ชื่อรุ่นนะครับสติกเกอร์บอกรุ่น Pro 4X นะครับ อันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ด้านท้ายนะครับ กันชนท้ายจากโรงงานพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกัน นะครับ กล้องมองภาพรอบคันนะครับ ด้านหลังก็มีกล้องมาให้นะครับ โลโก้สีดำตัวอักษรสีแดงนะครับ มาดู liner นะครับ กระบะ liner คันนี้เราติดตั้งให้เป็น liner แบบรางเลื่อนด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกเวลาเรามีของชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่างๆนะครับ ก็สามารถเลื่อนไปรัดได้นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ฝาท้ายก็ เบามากๆนะครับ เป็นระบบช่วยผ่อนแรงนะครับ Navara Pro 4X คันนี้นะครับ ไปชมภายในกันนะครับ มีเบาะด้านคนขับนะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางเลยนะครับ เบาะหนังก็เป็นแบบใหม่นะครับ Colle Module ไม่สะสมความร้อนนะครับ พร้อมกับ ปักชื่อรุ่นที่เบาะแล้วก็เย็บ ลวดลายต่างๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ สีดำตัดด้วยสีเทานะครับ แล้วก็มีสีแดงเพิ่มด้านข้างนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ผู้โดยสารตอนหน้าก็เย็บแบบเดียวกันนะครับ มาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรนะครับ มาพร้อมกับ 190 แรงม้า เป็นเทอร์โบคู่นะครับ เป็น twin turbo ด้วยนะครับ ทำงานพร้อมกันตั้งแต่รอบต่ำนะครับ ขับ 2 ได้นะครับ ขับ 4 ได้แล้วก็ขับ 4 โลลุยได้นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ บิดสวิตช์นะครับ ลงทางลาดชันได้นะครับ เกียร์ออโต้7 สปีดพร้อมขับเป็น manual บวกลบได้นะครับ สำหรับ Navara Pro 4X นะครับ ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องการทรงตัวต่างๆนะครับ หนุบนุ่มนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ก็เป็นรถที่ไม่ช้ำเลยนะครับ ดูจากเบาะต่างๆนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ แผงประตูข้างด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ หนังดำเดินตะเข็บได้สีเทานะครับ เบาะ ก็เป็นเบาะแบบใหม่แล้วนะครับ ก็จะมี เชิดขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ให้เรานั่งแล้วเวลารถเบรกต่างๆนะครับ จะไม่ลื่นไถลไปข้างหน้านะครับ แล้วก็มีความหนาแล้วก็นุ่มด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็เย็บลวดลายเหมือนกับด้านหน้านะครับ สีดำเดินตะเข็บได้สีเทาตัดด้วยขอบ สีแดงแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ช่วงขาก็กว้างนะครับนาวาร่า4ประตู ครับแอร์ตอนหลังก็มีให้นะครับ นาวาร่ารุ่น Pro 4X นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีออปชั่นครบครันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยนะครับต่างๆที่ใส่เข้ามานะครับ ให้กับรถคันนี้แล้วก็ ระบบช่วงล่างการขับขี่ต่างๆนะครับ ถือว่านุ่มนวลแล้วก็หนึบเลยนะครับ การเข้าโค้งต่างๆ มั่นใจได้นะครับ Navara Pro 4X นะครับ คันนี้นะครับ โจแนะนำนะครับ จัดโปรโมชั่นทดลองขับคันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ส่วนลด 250,000 บาทกันเลยนะครับ สำหรับ 250,000 บาทนี้สามารถนำเป็นส่วนลดในการช่วยดาวก็ได้นะครับ อันนี้เลยแล้วก็สีเทาลัมโบด้วยนะครับ ถือว่าสวยงามแล้วก็หายากเลยนะครับ สีเทาลัมโบนะครับ สนใจนะครับก็ทักมาหาโจได้นะครับ ที่เบอร์ 0657422498 นะครับ โจอยู่นิสสันบางบัวทองนะครับ เบอร์ที่โจฝากไว้ก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ